ตัวนี้เป็น
โอ้ฮะ
ไอ้น่าจะเป็น signature นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียเป็น double 75หัวตาขาวหน้านวลครับผม
อ๋อตัวไหนตัวเมียตัวผู้อะ
ตัวเมียตัวเผือกครับ
ตัวผู้ตัวลาย
ตัวผู้เป็น87หัวตาขาวหน้านวล
โครงสร้างเขาใหญ่นะฮะ
ครับผมตัวนี้ไอตัวผู้เนี่ยเป็นคู่เกิดเหลืองท็อปแต่ไอตัวเองเลยอ่ะมันจะเหลืองอ่อนๆตัวนี้จิกลูกก็คือมาล้วงไม่ทัน
ฮะ
แล้วทีนี้ตักตัวผู้ออกก่อนก็ไม่ยอมไข่
อ๋อฮะ
ตอนนี้ต้องวิ่งแข่งอย่างเดียวเลยแนะนำมือใหม่นะครับถ้าเกิดว่านกไข่คอกแรกพ่อแม่มือใหม่เนี่ยถ้าเกิดไข่ปุ๊บเนี่ยให้ตักตัวผู้ออกเพราะว่าตัวผู้มือใหม่เลยเนี่ยบางทีเขาเห็นไข่เขาไม่รู้เขาก็จะจิกไข่พอจิกปุ๊บเนี่ยจะติดเป็นนิสัยเลยแล้วก็แก้ยากแก้ยาก
แก้ยาก
เทคนิคของผมเลยนะผมไม่ได้เทียบเหมือนคนอื่นนะของผมคือหนึ่งคือปล่อยเลยปล่อยสายเลยแล้วก็สองฟังดูอาการดูเสียง
อืม
ดูเสียงว่ามันมีการตีกันไหมถ้าเกิดมีการแยบๆธรรมดาเนี่ยไม่เป็นไรครับปล่อยไว้ก่อน
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการตีกันรุนแรงเราก็ต้องจับตัวผู้แล้วก็จับตัวผู้ใส่กรงไม้สังเกตพฤติกรรมนกจะไข่ตัวเมียเนี่ยคาบหญ้าก่อนจะไข่ 2-3 วันเนี่ยขนจะดูพองๆ
โอ้นี่รอเลยฮะ
ตัวนี้จะเป็นโออ่อน
อ่าฮะ
ตัวเมียโออ่อนสีเสมอตัวผู้เป็นเทาอ่อนครับ
ตัวผู้นี่ตัวเบิ่มเลยนะฮะ
ตัวผู้ตัวใหญ่มากผมก็จะบอกเอ๊ะทำไมมันตัวผู้มันตัวให้ญ่จริงๆตัวนี้ตัวเมีย
โอ ตัวนี้ตัวเมียเหรอฮะ
ตัวนี้ตัวเมียครับตัวนั้นตัวผู้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ตัวผู้ก็ใหญ่ทั้งคู่เลยครับ
โอ้ โอ้ตัวเมียใหญ่มาก อืมฮะเผือกเข้าเผือกเลยนะฮะเขาจะได้เผือก
ครับผมนี่เผือกก็เผือก ใช่ครับผมตัวนี้จ่ายลูกสวยมากครับจ่ายลูกสวยจ่ายลูกดีมาก
ครับ ที่ผมดูมาเนี่ยตัวผู้พี่จะคัดมาตัวโตๆทั้งนั้นเลยอ๋อ
ใช่ครับผมตัวเมียนี่คือเป็นตัวเมียตัวแรกของผมเลย
นี่นะฮะ
สายใช่ครับผมของฟาร์มเลยสายลำไยเงินนะแล้วก็ตัวผู้เป็นของมาจากปรานบุรีครับ
อืม ฮะ
นั่นแหละแต่อันนี้ผมเปลี่ยนออกเพราะว่าตัวผู้อ้วน
ความอ้วนมีผลยังไงฮะ
ทำให้เชื้อไม่แข็งแรง
เคยมีมดมีอะไรมากวนไหมฮะ
อ๋อมีครับมีแต่ว่า
แล้วพี่แก้ไขยังไงฮะ
ผมมียาตัวหนึ่งแล้วไม่เป็นอันตรายตัวนกครับก็คือว่าฉีดโดนตัวนกได้
อ๋อ
แล้วได้ผลทั้งมดแมลงสาบจิ้งจกได้หมดเลยครับยาตัวนี้ซื้อในแอปม่วงผมลองเอามาใช้แล้วดีถ้าดีต้องบอกต่อท้ายรายการเดี๋ยวผมจะบอก
อืม จริง สวัสดีครับผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาบุกฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีนะครับ เดี๋ยวเรามาพบปะพูดคุยสัมภาษณ์กับพี่เจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมตุ๊กครับผม
และ
T&N Farm นะครับผม
ครับ
ตั้งอยู่ที่บางละมุงชลบุรีครับ
พี่ตุ๊ก
ครับผม
มาเลี้ยงนกแฟนซีนี่นานยังฮะ
ผมเริ่มเลี้ยงจริงๆนี่5 ปีครับ5 ปีต้องออกตัวก่อนเลยนะครับผมเนี่ยไม่ใช่สายแข่งผมสายแบบเลี้ยงเพราะชอบ
อืม อืม
พอชอบซื้อนกแฟนซีตัวแรกก็คือไอ้กะทิเมื่อ5 ปีที่แล้ว
อืม
ครับผมซื้อมาแล้วนี้เอ๊ะ มันสวยดีมันก็ร้องดีครับผมซื้อมาจาก
ครับ
ปรานบุรีครับผมในปรานบุรีอยู่ที่ปรานบุรี
อืม ครับ จุดเริ่มต้นกี่กรงเพาะครับตอนนั้น
ตอนนั้นมีแค่กรงเพาะเดียวครับกรงเพาะเดียวตั้งไว้กรงเพาะเดียวแล้วก็ออกมาคอกแรกถูกน้ำ
อืมๆ
ฝนสาด
ครับ
ผมก็เลยหาซื้อสแลนมาบังแล้วก็ออกมาคอกสองออกมา1ใบ
อืม
1ใบแล้วก็ได้ลูกนกตัวแรก เราก็กังวลว่าจะเลี้ยงยังไงให้รอดตอนนี้ผมก็เลยให้แม่นกเลี้ยงอ่ะ7 วัน 7 วันแล้วก็ค่อยควักออกมาแล้วก็
อา
หาซื้ออาหารลูกป้อนที่เขาไม่ขายตามท้องตลาด
ครับ
ก็รอดครับก็รอดแล้วก็
อืม
คอกที่2ออกมา3ตัวอันนี้ก็คือว่าเอ้ย
อ๋อ เราก็
เราเริ่มเห็นช่องทางที่จะมีคนมาขอแบ่ง
อืม คือในการเพาะตอนนั้นก็ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จในการเพาะในคู่แรกแล้ว
ใช่ครับผมว่า โดยการเพาะคู่แรกนั่นแหละครับผมตอนนี้ก็มีคู่ที่2ตามมาครับผมตอนนี้ก็คือว่าแฟนก็ว่ามันสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ครอบครัวเราได้
อาครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจทำโรงเรียนตรงนี้ขึ้นมาครับผม
อืม ตรงไหนก่อนครับ
อีกเนี่ยครับตรงนี้
อ๋อเริ่มกี่กรงเพาะครับ
ก่อนเลยตรงนี้เพิ่มอีกตรงนี้5ครับ
4อะ อ๋อ5 5 5 นะครับ
ตรงนี้ 5ช่องเริ่ม5 ช่องก่อนเลย
อืม ครับ
เริ่มจากลูกนกไอพ่อแม่นกคู่นั้นคู่เดียวแล้วก็ เก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มครับผมไปซื้อมาเพิ่มอีก
อืม
4-5 ตัว
ปัจจุบันกี่กรงเพาะแล้วครับ
ครับ ปัจจุบัน30กรงเพาะครับ
โอ้โฮ
30กรงเพาะปัจจุบัน
เยอะเลยครับ
ครับผม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลารบกวนพี่ตุ๊กพาไปแนะนำพาไปชมหน่อยครับ
ครับ อ้าวเชิญเลยครับผม เดี๋ยวดูนี่ก่อนก็ได้ครับ
นี่ครับ ตรงนี้พี่
ครับผมกรงนี้เป็นกรงที่6ครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียเป็นลูกมันม่วง
อ๋อ ยังไงครับชื่อเขาเหรอครับ
ลูกมันม่วงของ พ่อเขาครับผมชื่อมันม่วงของเอ็มไอเดียฟาร์มเพชรบูรณ์ครับผม
อืมตัวไหนตัวผู้ตัวเมียครับ
ตั วเมียตัวลายครับตัวเมียตัวลายครับผม
อาเมียลายนะครับ
ตัวผู้ไอตัวเผือกครับผม
อืมครับ
ตัวเผือกนี่มามันเป็นเผือกคู่เกิดตาแดง
อืม
ครับผมของพี่ตู่หนองค้า ครับผม
อ๋อครับ นี่เข้าคู่กันนานยังครับ
ครับ อันนี้เข้าคู่กันได้ลูกไปคล่องแล้วครับ
อืมตอนนี้ก็แสดงว่ามีแบ่งลูกเขา
ความจริง มีแบ่งครับผมมีแบ่งตอนนี้น่าจะอีกประมาณอีก2
อาครับ
วันน่าจะไข่เพราะว่ารังกลมแล้วครับผม
อ๋อเขาปั่นรังเหรอครับ
ครับผมมาปั่นรั
อ๋อครับ
งช่วยกันดีตรงนี้ดีครับคือว่าตัวผู้ก็ไม่จิกไข่ ครับผมตัวเมียก็ฟักไข่ดี
อืม ขนาดเพิ่งเข้าคู่กันนะครับ
ครับผมครับ
อืมนานเปล่าครับพี่กว่าเขาจะเข้าคู่กันได้
มันแล้วแต่ละตัวนะครับส่วนมากหนึ่งเลยเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าตัวเมียเข้าคู่ง่ายตัวผู้ไม่ดุเนี่ย
ครับ
ผมเห็นสังเกตดู2 เดือนนี้ก็ได้แล้วครับ
อืมครับ
ครับผม 2 เดือนนี้ก็ได้แล้ว
ครับ
ครับผม
พี่มีเทคนิคในการจับเขาเข้าคู่ยังไงครับ
เทคนิคของผมเลยนะผมไม่ได้เทียบเหมือนคนอื่นนะของผมอะของผมคือหนึ่งคือปล่อยเลยปล่อยสายเลยแล้วก็สองเลยฟังดูอาการดูเสียง
อืม
ดูเสียงว่ามันมีการตีกันไหม
ครับ
ถ้าเกิดมีการแยบๆธรรมดาเนี่ยไม่เป็นไรครับปล่อยไว้ก่อน
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการตีกันรุนแรงเราก็ต้องจับตัวผู้แล้วก็จับตัวผู้ใส่กรงไม้มาแขวนไว้ในกรงเพาะ
อืมครับ
ครับผมตอนนี้เราให้ตัวเมียชอบตัวเมียก็จะมาเกาะกรงไม้แล้วก็มาจะมาลำ ตอนนี้เราก็จะสามารถ
อ๋อเราสังเกตพฤติกรรม
ใช่ใช่ใช่ครับผมสังเกตพฤติกรรมครับ
อืมๆๆครับ
ครับผม
นี่
งั้นมาต่อกรงต่อไปได้เลยครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น
โอ้ครับ
ไอ้น่าจะเป็น signature นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียเป็น double 75หัวตาขาวหน้านวลครับผม
อ๋อ ตัวไหนตัวเมียตัวผู้อะ
ตัวเมียตัวเผือกครับ
ตัวผู้ตัวลาย
ตัวผู้เป็น87หัวตาขาวหน้านวลของ
โครงสร้างเขาใหญ่นะครับ
ครับผมตัวนี้ไอตัวผู้เนี่ยเป็นคู่เกิดเหลือง top แต่ไอตัวเองเลยอ่ะมันจะเหลืองอ่อนๆครับผม
อืม
ตัวเมียก็เป็นคู่เกิดเหลืองเหมือนกันครับ
โอ้ หล่อมากเลยตัวผู้
แต่ว่าเพิ่งได้ลูกมาตัวเดียว
ทำไมครับ
ได้ลูกยาก
เพิ่งแต่เข้า
เพิ่งได้ลูกมาตัวเดียวเข้าคู่นานแล้ว
อ๋อเข้า โอ้
เขาจิกลูกตัวนี้จิกลูกก็คือมาล้วงไม่ทัน
ครับ
แล้วทีนี้ตักตัวผู้ออกก่อนก็ไม่ยอมไข่
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ต้องวิ่งแข่งอย่างเดียวเลยตอนเช้าๆเราวิ่งแข่งเราล้วงไข่แข่งกับเขา
อืม
นั่นเนี่ยล้วงไข่แข่งอย่างเดียวครับผม
<laughs> โอ้ นี่ครับ
ครับ
แล้วลูกตัวหนึ่งอะ นี่ตอนนี้ฟักเป็นตัวยังครับ?
ตัวนี้เป็นตัวแล้วครับ ตอนนี้ได้อายุประมาณสัก20 วันละ
อ๋อ
เป็นตัวแล้วเป็นตัวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
คร
ครับผมัเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
บๆๆนี่ครับ โอ้โฮให้ลูกยากนะครับ
ครับผม ตัวนี้ให้ลูกยาก
ครับ
ครับผม ตัวนี้
ลูกเขาเป็นแบบไหนครับ เหมือนพ่อเขา
เหมือนนะแต่ว่าเหลืองไม่เยอะเหลืองนิดหน่อย
อ๋อครับ
ติดเหลืองไม่เยอะเหลืองไม่เยอะ
จุกเขาใหญ่นะครับ
ครับผม
โอ้ นี่ครับ หล่อเลยครับ
ตัวพี่ร้องตัวผู้ร้องดีครับร้องดีร้องดีร้องเบิ้ลด้วย
อืม ๆครับ หล่อมากตัวนี้ครับชอบมากเลยสวย
ครับผมครับ ครับผม
ๆ ๆ นี่ครับตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นตัวเมียเป็น50อินโดผ่าเผือกครับผม
โอ้ ครับ
ครับผม ตัวผู้เป็น 93.75
ตัวผู้นี่คือตัวดำเหรอครับ?
ไอตัวผู้ตัวเผือกครับ
อ๋อ ครับ
ตัวผู้เป็น
เผือก
9เป็น93 ครับผม
อ๋อ ครับ
93.75 เขม่าครับผม
อืม
ตัวเมียเป็น50อินโดเชื้อเผือกครับ
ครับ
ครับผม ตัวนี้ ไข่ละ3ใบหน้ากำหนดออกน่าจะประมาณสัก4-5 วัน ครับผมตอนนี้ไข่แล้วไข่แล้ว
อืม ๆ ๆครับ ครับ
ครับผม จ่ายลูกสวยอาการดีตัวนี้ครับผมครับผมจ่าย
นี่นะครับ ให้หลายคู่แล้วครับ
ลูกสวยครับผมมันจะออกลูกออกมาจะลายลาย
อืม ๆ
มันจะออกลายลายมันจะออกไม่ขาวเลยแต่ลาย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 ทั้งตัวเลย ครับผม
อืม ครับ
แล้วก็มามีหลุดมาหัวบ้าง แต่ไม่เยอะ
หัวนี่คือเป็นมาร์กเหรอครับ?
ส่วนมากจะเป็น ครับผมเป็นด่างหัว เป็นด่างหัวเป็นด่างหัวครับผมครับ
โอ้ ครับๆ นี่ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้คือมีลูกเข้าแบ่งนะครับ สายนี้
มีแบ่งมีแบ่งครับมีแบ่งมีแบ่งตัวนี้เป็นกระไรดำ
อืมๆๆครับ ครับถ้าคนถามก็ให้บอกว่ากำไลดำ
กระไรดำครับผมกระไรดำครับ
นะครับถ้าสนใจจะเป็นกำไลดำของฟาร์ม
ครับผม ใช่ครับใช่ครับผม
อืม นี่ครับ
ครับ
โอ้ นี่หล่อเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นโออ่อนเฮ้ยไม่ใช่เออโอตัวเมียโออ่อนสีเสมอ
อา ครับ
ตัวเมียโออ่อนสีเสมอ ตัวผู้เป็นเทาอ่อนครับ
ตัวผู้นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ
ตัวผู้ตัวใหญ่มากผมก็จะบอกเอ๊ะทำไมมันตัวผู้มันตัวให้ญ่จริงๆครับ
โอ นี่ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ครับ
ตัวนี้จะจ่ายเป็นตัวจ่ายลูกเป็นเทาซะส่วนมาก
อ๋อ เหรอครับ
เป็นเทาอ่อนมันจะออกเทาอ่อนซะส่วนมาก
อืม ครับ
ครับผม แต่ว่าปีนี้ก็ได้น้อย ปีนี้ได้น้อยครับผม
นี่แหละครับ มันมีปัจจัยอะไรครับที่ได้น้อย
ได้น้อย มันปีนี้ทำยากก็หนึ่งอากาศร้อนจัดอากาศร้อนจัดมีส่วน
อืมๆ ๆครับ
บางทีไข่มาก็ไม่มีเชื้อ ก็มีบางทีไข่3ใบมีเชื้ออยู่ใบหรือ2ใบครับผม
โอ้ อืม ครับ แต่ก็มีแบ่งอยู่เรื่อย ๆครับ
มีแบ่งอยู่เรื่อยๆครับ ตัวนี้กำไรสีเทา
อา กำไลเทานะครับ
ครับผม
นี่ครับ
ครับ มาดูกรงต่อไป ตัวนี้
โอ้ ครับ
ตัวผู้เป็น 93.75 เหมือนกันครับ
เผือกเข้าเผือกเหรอครับ
ตัวเมีย ตัวเมียเป็น 93.75 ไอหัวตาขาว
อืม
ครับผมเลือดหัวตาขาวจะน้อยหน่อยแต่ว่ากระจายลูกสวยครับ ตัวนี้เป็นของออฟหัวหินแบ่งมาจากออฟหัวหินครับ
อืม ครับ มาเข้าคู่กันนะครับ
ตัวเมียจะตัวซ้ายตัวเล็กหน่อยตัวเมียตัวนั้นนะครับผม
อาครับ
นะครับ ตัวนี้จ่ายลูกสวยมากครับขายลูกสวยจ่ายลูกดีมาก
ครับ ที่ผมดู ๆ มาเนี่ย ตัวผู้พี่จะคัดมาตัวโต ๆ ทั้งนั้น
ใช่ครับผมเอา
อืม
ตัวโตครับเพราะว่าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเนี่ยมันจะตัวโตเนี่ยมันได้เปรียบได้โครงสร้างใหญ่ดีครับผม
ได้โครงสร้าง ครับ แล้วมัน แกนเสียงมันมีผลเหรอ
ใช่ครับผมแกนเสียงจะดีกว่า
อ๋อ ครับ
ครับผม ตัวเล็กๆจะผมว่ามัน บางทีความแข็งแรงของตัวไม่ค่อยมี
อืม ๆ ครับ
มาส่งผลถึงลูกเยอะเลยครับ
อืม ๆเหรอครับ
ครับครับผม
ครับ
ลองดูตัวต่อไป
นี่เป็นกำไลม่วงนะครับ
ครับผมกำไรม่วงครับเขียนมาเลย
อืม นี่ครับ อ๋อ ครับ นี่ ๆ ๆ
นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้เป็นอินโด100ครับ
โอ้โฮ เบ้อเริ่มเลยครับ
ครับผม ตัวเมียเป็น50อินโดตาแดง
อืม
ครับผมครับผม
เอามาเข้ากันแล้วเขาจะออกแบบไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ได้ลูกเลยครับ
อ๋อ ๆ
ยังไม่ได้ลูกเลยแต่ว่าผมเข้าไว้ ตัวเนี้ยความจริงอะมันนกมันจะ2 ปีแล้วครับแต่ยังไม่ได้ลูกเลย
โอ
ผมเปลี่ยนตั้วผู้มา3 ตัว4 ตัวแล้ว มันเหมือน
ตัวเมียไม่ยอมให้ผสมเหรอครับ?
ครับผมตัวเมียจะไม่ชอบแต่ว่าตัวเนี้ยคาบหญ้าละ
ปัดรัง
ผม ไอเมื่อครั้งก่อนเนี่ย
ครับ
ไม่เคยคาบหญ้าไม่เคยปั่นรังเลยแต่ตอนเนี้ยปั่นรังละ
อืม ๆ ครับ อา ครับ
ปั่นรังแล้วตอนนี้เราก็ต้องรอละ
อืม
ว่าจะตอนไหน
ครับ
ครับผม
รอดูนะ
ครับครับรอดู
พี่คาดหมายว่าเขาจะออกมาแบบไหนครับ?
ผมว่านะผมว่าในความคิดผมนะน่าจะเป็นด่างด่าง
อืม ๆ
หัว
ครับ
ด่างหัวน่าจะเป็นด่างหัว
ครับ
ครับผม
น่าสนใจ น่าติดตามนะครับ
ครับผมครับ
ก็เลยไม่ได้เขียนว่า ไม่ได้กำกับห่วงสายไว้
ใช่ใช่เพราะว่ายังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ลูก
อืม นี่ครับ
อ่า
อ๋อ ครับ
ตัวนี้เป็นด่างหัว
ลายด่าง
ครับผมด่างหัว
โอ้ ครับ
ด่างหัวด่างหัว อันนี้เพิ่งเข้าคู่เหมือนกันครับผมเป็นนกที่เพาะเองกับนกที่ซื้อเข้ามา
อืม อาเป็นนกของฟาร์ม
ครับผม
นะครับ
ฟาร์มครับผมนกเป็นตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อเข้ามาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง อา อา ครับ
ครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ลูกครับเพราะเพิ่งเข้าได้สักน่าจะประมาณเดือนกว่าๆ
อ๋อ เพิ่งเข้าเพิ่งเข้านะครับ
ครับผมเพิ่งเข้าครับผม ครับ
อืม แต่ก็เข้าคู่กันแล้วนะครับ
เข้าคู่กันแล้วครับไม่ตีกันแล้ว
อา ครับ
ครับผม
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียเหรอครับ?
ตัวเมียตัวนี้ตัวเมียครับตัวนั้นตัวผู้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ตัวผู้ก็ใหญ่ทั้งคู่เลยครับ
โอ้โฮ โอ้ ตัวเมียใหญ่มาก อืม ครับ
ครับผม ความจริงไอ้ตัวเนี้ยได้ลูกแล้วนะครับแต่อันเนี้ยผมไม่ได้เขียนแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นกำไรสีไข่
อ๋อ สีไข่
ไข่สีไข่สีไข่ครับผมแต่ผมไม่ได้เขียนไว้
อ๋อนี่ครับเป็น อืมนี่ครับ
ครับผม
เผือกเข้าเผือกเลยนะครับเขาจะได้เผือก
ครับผมนี่เผือกก็เผือก ใช่ครับผมมีออกถ้าเกิดเผือกก็เผือกออกเผือกเหมือนกันเลยครับ
อืมครับเขาจะมีหลุดดำไหมครับ
ครับผม ไม่มีครับไม่มีหลุดดำมีแต่อย่างมากก็เป็นด่างๆ
อ๋อ อ๋อ
อย่างมากไม่มีดำไม่มีดำครับผม
ไม่หลุดดำอืมครับ
ไม่มีดำ
พี่ครับพี่แล้วพี่สังเกตดูพี่จะ สังเกตพฤติกรรมเขายังไงครับ
สังเกตพฤติกรรมนกจะไข่ใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งเลยเนี่ย น้องไอตัวเมียเนี่ยจะหนึ่งคาบหญ้าสองตัวเมียก่อนจะไข่2-3 วันเนี่ยจะดูหนึ่งขนพองๆ
อ๋อครับ
ขนจะดูพองๆ ดูเชื่องๆหน่อยนั่นแหละถือว่าใกล้ไข่ละไม่เกินวันสองวันต้องไข่ครับผม
เขาจะ อา อืมอ๋อสังเกตตรงนี้ก็ได้
สังเกตดูง่ายเลยครับคือนกจะไข่เนี่ยดูขนจะพองๆตัวเมียจะพองละ
อา ขน
ถ้าเกิดว่าแนะนำมือใหม่นะครับถ้าเกิดว่า นกไข่คอกแรกพ่อแม่มือใหม่เนี่ยถ้าเกิดไข่ปุ๊บเนี่ยให้ตักตัวผู้ออก
อืมป้องกันไว้ก่อน
เพราะว่าป้องกันความสูญเสีย
ครับ
เพราะว่าตัวผู้มือใหม่เลยเนี่ยบางทีเขาเห็นไข่เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาก็จะจิกไข่นั่นแหละเขาไม่เคย
อืม อืม อืม
มาก่อนเขาก็จะจิกไข่พอจิกปุ๊บเนี่ยจะจิกเป็นนิสัยเลย
อ๋อเหรอครับ
จะจิกเป็นนิสัยแล้วก็แก้ยากแก้ยาก
แก้ยาก อืม
แก้ยากครับผมแนะนำลูกค้าก็คือซื้อไปไข่คอกแรกเนี่ยให้ตักตัวผู้ออก
ครับ
เพราะว่าไข่คอกแรกปุ๊บอีก2 ใบก็มีเชื้อทั้งหมด
อืมอืมๆครับๆพี่ครับแล้วมันจะมีอาการเหมือนว่าถ้าว่าไข่แล้วตัวเมียฟักเป็นลูกแล้วเราคิดว่าเขาเลี้ยงลูกได้
ครับผมครับ ครับผม เลี้ยงลูกได้ครับ
แล้ว แต่เวลาพอเขาแตกไข่แตกมาแล้วปุ๊บให้พ่อแม่ป้อนแต่ทำไปทำมาตัวผู้จับลูกโยนทิ้งเนี่ยอาการเขาเกิดยังไง
ก็คืออ๋อตัวผู้จิกลูกทิ้ง
ครับ
หนึ่งตามธรรมชาตินะเห็นมีคนเขาบอกกันว่า ตัวที่โดนจิกทิ้งอ่ะหนึ่งไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แต่ส่วนมาก
อ๋อ
95% ตัวที่จิกไข่จิกลูกเนี่ยจะเป็นตัวผู้ จะเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อ อืมๆ
95% เลย
อืมๆ
ถ้าเกิดเราตักตัวผู้ออกเนี่ยแล้วก็ให้ตัวเมียเลี้ยงถ้าเกิดตัว
จะได้เปอร์เซ็นต์รอดสูง
เปอร์เซ็นต์รอดสูงแล้วก็ตัวไหนที่ สมมติว่าลูกมา3 ตัวมันจะมีบางตัวเมียบางตัวตัวแม่บางตัวนะจะเลี้ยงลูกไม่เก่งป้อนไม่เสมอกันจะมีที่ตัวที่เล็กกว่า
ครับ อืม
แล้วก็จับมาป้อนเองเราสามารถใส่สลิงเอาอาหารลูกป้อนมาป้อนเสริมได้ที่รังในรังได้เลยครับผม
ครับ อืมก็จะช่วยเขาได้
ช่วยเขาได้ครับช่วยเขาได้เยอะช่วยเขาได้เยอะ
อืมๆๆนี่ครับแนะนำนะครับนี่ครับกรงสุดท้ายนี่คือ
ครับผมครับผม อันนี้กรง15 เนี่ยครับตัวนี้ที่ผมบอกว่าต้องตักตัวผู้ออก
อ๋อ
ตัวนี้ไข่แล้วแล้วตัวผู้จิกไข่
อืม ครับ อ๋อครับ
ผมก็ตักตัวผู้ความจริงอ่ะมันจะต้องแขวนแล้วนี้พื้นที่มันน้อยมันผมใส่ต้นไม้ใหญ่ไปหน่อยผมก็เลยเอาตัวผู้ไปแขวนข้างนอกตัวนี้ไข่ละไข่3
ครับ
ใบแล้วครับ
อินโดเหรอครับเนี่ย
ตัวนี้อินโดร้อยครับอินโดร้อยอินโดร้อย
โอ้โฮนี่ครับ
ลูกเชื้อเผือก
อืมครับตัวผู้เขาจะเป็นอะไรครับ
ครับผม ตัวผู้เป็นเผือกครับตัวผู้เผือกตัวผู้เผือกผม
เผือก อ๋อ เอาเผือกมาเข้าอินโด
ครับผม
ได้ลูกหลายคอกเหรอครับ
ได้ลูกมาหลายข้อกันนะแต่คือว่าลูกออกมาจะเป็นด่างหัว ครับผมด่างหัวด่างหัวกำไลแดงครับตัวนี้กำไลแดงก็คือว่ากำไลแดงของเขาเลยที่บ้านผมกำไลแดงใช่เลยของเขาเลย
อ๋อครับ อืม อื มๆๆนี่ครับสายกำไลแดงนะครับ
ครับผมทั้งหมด กระต่ายแดง
พี่ครับผมเห็นที่ฟาร์มของพี่พี่จะใส่ต้นไม้นี่หลากหลายชนิดเลยครับถ้าแนะนำนะพี่แนะนำต้นไหนครับ
ผมแนะนำเลยที่ตายากนะผมแนะนำต้นจัง
ต้นจัง
ต้นจังครับแนะนำเลยตายาก
อืม
เพราะว่าหนึ่งเขาทนพอเราไปซื้อมาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปแยกกอมันถ้าเกิดแยกปุ๊บบางทีอาจจะตาย
อ้อ อืม
แล้วก็ สมมติว่ากรงสูง180ให้ซื้อต้นจังสูง150
อ๋อ
เผื่อไว้เผื่อต้นจังโต
ครับ ฮ
ครับผม
ต้นจังนี่ต้นเขาโตเร็วโตช้าครับ
โตช้าไหมปีนึงก็ประมาณสักน่าจะมาสัก10 เซนน่าจะประมาณสัก 10 เซนครับผมน่าจะประมาณ10
อ๋อครับเขาช้าช้า
เซนครับผมแต่ว่าข้อดีของเขาคือท
อืมๆๆครับ ครับ
นตายาก
อืม
อย่างเป็นต้นเขาเรียก ต้นโมกต้นโมกเนี่ยจะตายนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับต้นโมก
นี่ นี่คือ อืมอ้อเขาโดนจิกด้วยครับต้นโม
อันนี้ ได้โดนจิกด้วยบางทีก็จะตายครับผมแนะนำเป็นต้นจัง
อ๋อครับ อืม
ต้นจังก็จะดีกว่า
ครับโดยตามธรรมชาติแล้วนกก็อาจจะมีจิกใบไม้บ้าง
ครับผม ใช่ครับผมตามธรรมชาติเลยติดใบไม้บ้าง
อืม ครับ
เพราะว่าใบไม้พวกนี้ไม่เป็นพิษต่อลูกอยู่แล้วลูกนกอยู่แล้ว
นกอืมๆๆครับ
ครับผม
แล้วที่พี่ทำรังไอ้เนี่ยครับเขาปัดรังเขาเคยมีมดมีอะไรมากวนไหมครับ
อ๋อมีครับมีแต่ว่า
แล้วพี่แก้ไขยังไงครับ
ผมมียาตัวหนึ่งเดี๋ยวท้ายรายการเดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมแนะนำยาไปด้วยยาตัวนี้ซื้อใน
อ๋อ อืมๆ
แอปม่วงมีขาย
ทั่วๆไป
โอ้ครับผมมีขายครับมีขายดีด้วยครับมีทั้งแล้วไม่เป็นอันตรายตัวนกครับก็คือว่าฉีดโดนตัวนกได้
ดีด้วยเหรอครับ อ๋อครับ
แล้วได้ผลทั้งมดแมลงสาบจิ้งจกได้หมดเลยครับ
อืมๆๆคือไล่ได้หมดเลย
อันเนี้ยครับผมอันนี้ผมก็ไปดูท่านนึงมาเหมือนกันที่เขาเลี้ยงนกเขาแนะนำมาผมก็เลยบอกผมลองเอามาใช้แล้วดีใช้ดีต้องบอกต่อครับผมใช้ดีครับบอกต่อตัวนี้ดีเลยครับผมตัวนี้เลยดีเลยกองเพาะอีก
อา จริง อืมนี่ครับโอ๊ยขอบคุณมากเลยครับ นี่ครับ
ทีนึงอีกล็อกนึงนะครับผม
นี่ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นล็อกแรกๆเลยนะครับ
เป็นล็อกแรกๆครับที่ผมเพาะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนดีกว่าข้างใน
อาครับ
นี่เป็นตัวเมียตัวแรกแต่ว่าตัวผู้อ่ะผมสลับออก ตัวผู้ชื่อเจ้ากะทิที่ผมซื้อมาจากไอปานบุรีที่ผมบอกกันนะ
ตัวผู้ไหนตัว
อันนี้ผมเปลี่ยนตัวผู้ใหม่
ไหน
ตัวเมียตัวผู้เป็นอินโดครับ
ตัวผู้ครับ อ๋อ
ตัวเมียนี่คือเป็นตัวเมียตัวแรกของผมเลย
นี่นะครับ
สายใช่ครับผมของฟาร์มเลยสายลำไยเงิน แล้วก็ตัวผู้เป็นของมาจากปานบุรีครับ
อืม ครับ
นั่นแหละแต่อันนี้ผมเปลี่ยนออกเพราะว่าตัวผู้อ้วนแล้วไม่มีเชื้อผมก็เลยให้เขาพักเพราะว่ามัน5
อ้อ อ๋อ
ปีแล้วผมว่ามา4 ปีใช่
ความอ้วนมีผลยังไงครับ
ความอ้วนมีผลหนึ่งทำให้เชื้อไม่แข็งแรง
อ๋อครับ
ครับผมอ้วนเยอะไม่ดีครับ
อื
ครับผมแล้วก็เอาไป
มๆๆครับ
หนึ่งเอาไปบินกงตากแดด ครับผมช่วยได้ช่วยได้
อ๋อวิธีทำให้เขาอ๋อๆๆคือให้เขาออกกำลังกาย
ครับผมช่วยได้ช่วยได้ครับผมครับผม ครับผมก็เหมือนกับพักเขาด้วยเขาก็ ทำงานให้ผมมาเยอะแล้วครับผม
อืมครับๆก็ได้ลูกจากเขาหลายคอก
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
นี่เข้าคู่กันยังครับนานยังครับคู่นี้
อันนี้ผมว่าเข้าคู่แล้วเพราะไม่ตีกันแล้วแต่ยังไม่ไข่ผมก็
อืม
รอก่อน
นี่ครับ
ครับผม เพราะว่าตัวเมียตัวนี้เป็นตัวเมียที่ร้องด้วยครับร้องเพลงป่าตากแดดด้วยร้องเพลงที่บ้านด้วย
อ๋อเหรอครับ โอ้ครับ
ครับผม
นี่ครับ นี่เป็นสายกำไลฟ้านะครับถ้าได้ลูกมา
ครับผมกำไรฟ้าครับกำไรฟ้าใช่เลยครับผมนี้ก็จะเป็น75หน้านวลไม่ใช่ครับ 75หัวตาขาวหน้านวล
อาครับ อืม อืมครับ
ครับผมในตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนู้นตัวเมีย
ครับผมตัวเมียก็คือเป็นลูกไอ้ตัวนี้
อ๋อครับ
ครับผมตัวเมียเป็นลูกตัวนี้ตัวเมียตัวอันนี้ตัวเมียครับเป็นลูก
อืม ครับ อ๋อเวลาเอาจับเขามาเข้าคู่เราต้องเปลี่ยนกำไลใหม่หรือว่าไงครับ
ครับผม ใช่ครับผมครับผม
อืม
กำไรนี่ผมใส่เป็นกำไรเหลืองว่าหนึ่งตอนนั้นอ่ะ ผมไม่คิดว่าจะตั้งตัวนี้เป็นกำไรฟ้าผมตั้งว่าเอาไว้ตรวจเพศเฉยๆตอนนั้นก็เลยพอใส่กำไรเหลืองก็เลยเป็นกำไรเหลืองตลอดเลยตอนนี้ครับผม
อา อืมครับ อ๋อครับ
ใส่กำไรเหลือง
เนี่ยครับลูกเขาจะออกมาแบบไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เผือกครับผมเผือกกับเผือกตาแดง
อืม
ครับผมเผือกกับเผือก
แล้วเขามีเขม่าเหรอครับเนี่ย
ตัวนี้มีเขม่าตัวนี้มีเขม่าแต่ส่วนมากอาจจะออกมาก็มีติดเขม่าบ้าง
อ๋อครับ อืมมีบ้างอืมครับ
ครับผมครับผมมีบ้าง
ครับ นี่ครับ
ครับผม อันนี้กรงที่สามก็จะเป็น
อ๋อ
พ่อก็คือเป็น50อินโดเชื้อเผือกครับผม
อืมครับ อ๋อมีเชื้อ
แม่เป็นครับผมมีเชื้อเผือกครับ50อินโดแม่เป็น87.5ไอหัวเขม่า
อ๋อครับ
ครับผมสัตว์แดงครับ
เข้าคู่กันนานแล้ว
เข้าคู่กันแล้วครับเข้าคู่ได้ลูกแล้วตัวนี้กำไรขาวตัวนี้ลูกออกไปสู่ตลาดเยอะมากครับ
อื ม อ๋อมีแบ่งนะครับ
ครับผมเยอะมากเยอะมีแบ่งครับตัวนี้มีแบ่ง
ลูกเขาจะออกมาลักษณะไหนครับ
ขาวเผือกเผือกกับด่างลายครับผม
อืมนี่นะครับ
แล้วก็มีดำด้วยครับมีดำด้วยมีดำปนด้วย
ครับ
ครับผม
คือถ้าหากว่าเราจับดำกับขาวมา ผ่าสายกันเขาจะออกมา
ครับ ทั้งด่างทั้งขาวทั้งดำ
อืม อืมๆอ๋อ
ครับผม ด่างก็มีทั้งด่างหัวด้วยก็มีครับ
อืมนี่ครับ
ครับผม ครับ
โครงสร้างใหญ่นะครับ
ครับผมข้างในทั้งคู่เลย
ครับ
ครับ
อ๋อนี่ๆๆครับสายกำไลเขียว
ตัวนี้กำไรเขียวตัวนี้เป็นตัวเมียเป็นของ คุณอ๋องเพชรบุรีครับตัวเมียตัวนี้เป็นของคุณอ๋องเพชรบุรี
อืม ครับ
ก็กำไรเขียวของคุณอ๋องนั่นแหละผมก็เลยมาตั้งกำไรเขียวตามเลยครับผมครับ
อืมครับ
ตัวผู้เป็นกำไรขาว
ครับ
กำไรขาวของลูกไอ้ตัวนี้
อ๋อ
มาเป็นแล้วครับผมตัวนี้เป็นนกหนุ่ม
อ๋อๆ ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยนก3-4 ปีแล้วครับผมเอาตัวนี้มาจากตัวนี้
อืมเพิ่งเข้าคู่
สลับกันใช่ครับผมแต่ว่ามีลูกแล้วครับได้ลูกแล้วได้ลูกแล้วครับผมได้ลูกแล้ว
อ๋อ ครับก็มีลูกก็แบ่งนะครับ
ได้ลูกแล้ว ครับผมมีลูกแบ่งเหมือนกันครับ
นี่ครับ กำไลใส
ตัวนี้
ต้น
ที่ไม่มีตัวผู้เพราะว่า
นี่
ผมเพิ่งควักไข่ออกไปครับผมควักไข่ออกไปผมเอาตักตัวผู้ออก
อ๋อ ครับ
ป้องกันความเสี่ยง
ครับ
ครับผมป้องกันความเสี่ยงส่วนมาก
เมื่ออืม
ถ้าเกิดมีไข่อะผมจะเอาตัวผู้ออกถ้าให้ฟักเองนะ
ครับ ครับ
ป้องกันความเสี่ยงให้ตัวเมียฟักไข่
ครับ
ถ้าเกิดว่า ตัวไหนที่ฟักไข่ไม่ดีผมก็มาฟักตู้
อืม
ครับผมฟักตู้แล้วก็เลี้ยงเอง
ครับ
ครับ
แล้วตัวผู้เมื่อเราจับแยกอะเราเอาไปไหนครับไป
เอาไปแขวนไว้กรงไม้ไปแขวนไว้กรงไม้ไว้แบบไปบำรุงอาบน้ำตากแดด
อ๋อ อืมเนี่ยครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เวลาเอามาปล่อยรอบใหม่ก็เข้าคู่ได้ปกติ
ใช่ครับผมเขาคุ้นได้เพราะเขาจำกันได้อยู่แล้วเขาเข้าคู่กันได้อยู่แล้ว
คือ อ๋อๆ อืมๆครับไม่ได้มีปัญหา
เขาคุ้นเคยไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาการจิกตีเท่าไหร่
อ๋อๆครับๆอืมนี่ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ไปดูข้างหลังนะฮะข้างหลังนี่เป็น
อ้าวเดี๋ยวอ้อมมาตรงนี้ดีกว่าเอามา อันนี้เป็นกรง อันนี้คือกรงแรกที่ผมเพาะเลย
อ่า
นะครับผมเป็นกรงน็อกดาวน์ที่กรงแรกที่ผมเพาะ
อืม
ที่ผมเพาะเลยครับผมมันเป็นกรงน็อกดาวน์ถอดประกอบครับ
รูปทรงแบบนี้เลยฮะ อ๋อ
นะเพราะว่าคนทำพี่นิพนธ์ปากน้ำแกก็เลิกทำไปแล้ว
อ๋อฮะ
นั่นนะผมไปซื้อมาเนี่ยกรงใบแรกเลยครับตรงนี้
อืมฮะ
ครับผมตรงนี้อันนี้ไข่แล้วไข่แล้วตอนนี้ไข่แล้วครับผมตรงนี้พ่อเป็นเทามอครับแม่เป็นโอ25อินโด
อ่ะ อ๋อฮะ อืม โอ้
ตัวนี้จ่ายลูกสวยมากครับจ่ายลูกจะเป็นโออ่อน
ยังไงฮะ อ๋อเหรอฮะ
จ่ายลูกโออ่อนจ่ายลูก
ต้องอะไรเข้าอะไรครับถึงได้โออ่อน